โอเคครับกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับมาสู่ช่องคำไม Channel นะครับผมนะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับ5 mage นะครับที่เหมาะกับการลง rank นะครับซึ่งนะครับคำว่า5 mage ของผมนี่คือ5 mage เดี๋ยวผมพูดใหม่ดีกว่า5 mage ที่เหมาะกับการลง rank และสามารถเช็คพุ่มได้นะครับคืออย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่า mage มันต้องเป็นตัวที่เดินเหนือใต้ออกตกเหนือใต้ออกตกเดินทุกเลนเดินทุกเลนนะครับก็จะมาแนะนำนะครับ mage นะครับอัน5อันดับนะครับที่สามารถเช็คพุ่มได้นะครับโดยที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่นะครับว่าตัวอย่างพลังแฝงอย่างตัว Holy Thunder เนี่ยมันสามารถเช็คพุ่มได้นะครับเช็คพุ่มยังไงนะครับพลังแฝง Holy Thunder เมื่อเราสาด skill เข้าไปนะครับถ้าเราโดนฮีโร่ครับพลังแฝง Holy Thunder ก็จะทำงานนะครับก็ประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวผมจะให้เห็นภาพง่ายๆดีกว่านะครับว่าถ้าสมมุติ mage พวกนี้ไม่ได้ใช้พลังแฝง Holy Thunder ล่ะเราจะมี mage ตัวไหนบ้างที่สามารถเช็คพุ่มได้ดีๆนะครับถ้า mage ตัวนั้นไม่ได้ใช้พลังแฝง Holy Thunder นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ5อันดับ mage ตัวไหนน่าใช้ในการลง rank และก็ในการเช็คพุ่มครับมาเราไปดูอันดับที่1กันเลย โอเคครับมาดูกันที่ตัวที่1ครับตัวที่1ผมขอแนะนำเป็นตัวอย่างที่มีชื่อว่าตูเลนและทำไมเทนมันเดินอย่างนั้นวะฮัลโหลนะครับโอเคครับตัวแรกเราผมขอแนะนำเป็นตูเลนนะครับตูเลนนะครับอ้าวมันเช็คพุ่มได้ไงนะครับตูเลนนะครับไม่ว่ามันจะใช้ skill 1 skill 2นะครับมันก็จะเป็น stack นะครับเนี่ย ปาไป มันก็จะขึ้น stack ให้พวกเราใช่ไหมแล้วทีนี้มันเหมาะกับการเช็คพุ่มยังไงทุกคนเห็น stack บนหัวใช่ไหมก็ถ้าสมมุติเราปาไปที่พุ่ม อย่างนี้ไม่มีใครอยู่ stack ก็ไม่ขึ้นแต่ถ้ามีคนอยู่ล่ะเทมานี่หน่อยที่เทมานี่เทมานี่คลิปเรียนไปไกลๆที่มาเทมานี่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 เทมานี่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 มาเดินมาเดินมาไถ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 มามึงเดินมาสิโหลเดินมา เนี่ยสมมติว่าเทนมันอยู่ตรงพุ่มนั้นอ่ะสมมติว่าเทนอยู่ตรงพุ่มมันผมไม่รู้ว่าเทนอยู่ตรงนั้นนะผมก็สาด skill หนึ่งไป ทีนี้ถ้ามันขึ้น stack แสดงว่าต้องมีใครอยู่สักคนอ่ะในพุ่มอ่ะนะครับถ้ามันขึ้น2 stack ก็มีใครอยู่สักถ้ามีอยู่2คนก็3 stack ก็มีอยู่3คนนะครับเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเอาไว้เล่น mage และก็เอาไว้เช็คพุ่มมากแล้วก็ตูเลนมันเป็นตัวที่ มันมี damage ในช่วงต้นเกมกลางเกม late game ที่มันเวอร์วังอลังการมากนะครับผมเนี่ยผมขอแนะนำเป็นตูเลนนะครับ mage ที่เอาไว้เล่นในเลนและก็เอาไว้เช็คพุ่มได้ครับโอเคครับเราไปดูที่ตัวที่2เลยครับผม นะครับมาตัวที่2นะครับตัวที่2ผมขอแนะนำเป็นแรดนะครับแรดนะครับอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าเราปาว่าเราเตะ skill 1ไป ได้ skill 2ไปนะครับมันก็สามารถเอาไว้เช็คพุ่มได้เช็คพุ่มยังไง ก็ถ้าสมมุติมีใครอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยผมปาไป ดูนะนี่ในกรณีที่ไม่มีคนอยู่นะ skill มันจะผ่านพุ่มไปเลยนะคุณผู้ชมเห็นนะครับ skill มันจะผ่านพุ่มไปเลยนะครับแต่ถ้ามีคนอยู่นะครับผมนะ skill มันจะไม่ผ่านพุ่มนะครับผมนะสมมุติว่ามีคนอยู่ที่พุ่มแล้วกันนะสมมุติว่ามีคนอยู่ที่พุ่มแล้วกันนะครับก็เอาง่ายๆครับเนี่ยมีคนอยู่พุ่มใช่ไหมผมก็ลองเช็คพุ่มดู ไหมมันจะมีเสียงโดนครับมันจะมีเสียงโดนครับผมก็ยกตัวอย่างไม่ได้คุณผู้ชมนะครับเพราะว่าไอเทนมันไม่เดินไปนะครับคือมันจะมีเสียงพุ่มนะครับง่ายๆครับเดี๋ยวผมไปเช็คกับผมไปทำกับ creep ในเลนดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ creep ป่าดีกว่ามาสมมุติว่า creep ป่าเป็นฮีโร่ครับมาต่อยมานี่หน่อยมานี่มานี่เดินมาเดินมาcreep ป่าอยู่นะใช่ไหม เห็นไหมทุกคนเห็นไหมมันจะมีเสียงปิ้งขึ้นมา มันจะมีเสียงปิ้งขึ้นมานะครับแล้วก็เนี่ยผมเช็ค ไม่มีใครอยู่ในพุ่มนะครับไม่มีใครอยู่ในพุ่มประมาณนี้นะครับมันก็ไปเช็คได้เดี๋ยวมันเอาไปเช็คพุ่มได้คุณผู้ชมมันเอาไปเช็คพุ่มได้ผมอยากเช็คไอ้พุ่มมันมีใคร เอาเฮ้ยมันหายไปในพุ่มแสดงว่าเนี่ยตัวเนี้ยเอาไปเช็คพุ่มได้ดีเลยครับอันดับที่2ครับแรดนะครับและอีกอย่างครับแรดทำไมคนไม่ค่อยเอามาเล่นในพุ่มไม่ใช่แรดทำไมคนถึงไม่ค่อยเอามาเล่นนะครับในช่วงนี้นะครับเพราะว่าแรดมันเป็นตัว target เดียวครับอย่างที่ทุกคนรู้ครับมันเป็นตัวหมัดเดียวครับหมัดเดียว skill เดียวครับ skill หมู่มันก็มีแค่ skill หนึ่งกับ ulti เท่านั้นครับ skill อื่นมันไม่ค่อยมีครับแล้วก็อีกอย่างครับ meta นี้มันเป็น meta tank แล้วก็ meta mage ใช่ไหมทีเนี้ยมันต้องการตัวที่มัน skill กระจายตัวได้เยอะมันจะได้ออกตัดเลือดได้ดีขึ้นนะครับแรดก็เลยจึง drop ไปนะครับช่วงนี้แต่ถ้าเจอคนเล่นเป็นก็เก่งครับผมนะผมขอแนะนำเป็นอันดับที่2ครับในตัว mage ที่เอาไว้เช็คพุ่มครับโอเคเราไปดูอันดับที่3เลยดีกว่าครับว่าจะเป็นตัวอะไรที่เอามาเช็คพุ่มได้ damage ดีนะครับไปดูอันดับ3กันเลย โอเคครับเรามาในต่ออันดับที่3ครับอันดับที่3ผมขอแนะนำเป็นตัวมาจ้าครับทำไมถึงต้องเป็นมาจ้านะครับมาจ้านะครับทุกคนสังเกตได้ง่ายครับเมื่อเราสาด skill หนึ่งไปนะครับ มันจะเป็น stack ขึ้นมานะครับผมนะ stack นี้ขึ้นในทั้ง ฮีโร่แล้วก็ creep ป่านะครับเนี่ยเอาไว้ stack ครับเนี่ย stack โบ๊ะแบบนี้ครับเอาไว้เช็คพุ่มได้ครับเราเอาไว้เช็คพุ่มได้ครับเราลองเราก็สาด skill อ่ะ เราก็สาด skill หนึ่งไป มันก็อารมณ์คล้ายๆกับแรดครับสาด skill ไปครับพอสาด skill ปั๊บถ้า stack บนหัวขึ้นแสดงว่ามีคนอยู่ในพุ่มนะครับแค่นี้เองนะครับเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบเอาไว้เช็คพุ่มได้ดีนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูผมเตะมาปั๊บมานี่มานี่มานี่ ผมอยากรู้จังเลยมีใครอยู่ในพุ่มสาดไป มีคนอยู่มีคนอยู่ stack ขึ้นมีคนอยู่มีคนอยู่เนี่ยแค่นี้เองจริงๆนะครับตัวมันมีประโยชน์ในการเช็คพุ่มนะครับและทำไมมาจ้า ถึงไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่า mage ส่วนใหญ่นะครับมันต้องเป็นตัวที่สามารถชงเกมให้เพื่อนได้นะครับไม่ว่าจะเป็น stun ไม่ว่าจะเป็นตัวจ่าย damage ที่โอเคนะครับมันต้องเป็น mage อะไรประมาณนี้นะครับคนก็ต้องถือกันเล่นกันประมาณนี้นะครับแต่มาจ้าเป็นตัวที่แบบเหมือนเป็นตัวยื้อตัวยื้อใน fight อ่ะมันก็เลยจึงเหมาะกับสำหรับผมนะมาจ้าควรเหมาะไปการ offlane มากกว่านะครับเพราะมันเป็นตัวยื้อ fight แบบยื้อเนี่ยแบบสมมุติว่าผมอ่ะอยากไปอยู่ในดงตีนอ่ะอยากไปอยู่ในดงตีนเอ้ยได้ป้อมได้ป้อมโอ้ยมาดิสัตว์ skill หนึ่ง skill สองอะไรแบบนี้โอ้ยจะตายแล้วกด walk ออกมา แค่นี้เองแล้วก็ได้รีเลือดด้วยเนี่ยประมาณนี้ครับมาจ้าตัวที่3ที่เหมาะกับการเช็คพุ่มนะครับเพราะมันเก็บ stack ได้เนี่ยแค่นี้เองนะครับโอเคเราไปต่ออันดับที่4กันเลยครับผม โอเคครับในอันดับที่ 4 ผมขอแนะนำเป็นคิกซี่ครับคิกซี่นะครับหมายความว่าไงคิกซี่มันต้องใช้มันไม่เห็นมีอะไรจะเช็คได้เลยนะครับคิกซี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถเช็คได้ครับเพราะว่าเมื่อคิกซี่ใช้ skill 1โดนนะครับ มันจะได้วิ่งเร็วขึ้น นะครับมันจะได้วิ่งเร็วขึ้นนิดนึงนะครับนิดนึงก็เอาไว้เช็คว่าเอ้ยถ้าสมมุติเนี่ยมีคนอยู่สาด skill ไปอ้าว ผมยังไม่ได้ stack วิ่งเร็วอ่ะผมยังไม่วิ่งเร็วแสดงว่าไม่มีคนอยู่แต่ถ้าผมสาด skill 1ไปปั๊บ ผมได้วิ่งเร็วไหมมันจะมีฟองออร่าครับมันจะมีฟองออร่าอยู่นะครับปาไปนะครับเดี๋ยวก็รู้เองว่าตัวเองวิ่งเร็วไหมวิ่งเร็วขึ้นนะแสดงว่าต้องมีคนอยู่ในพุ่มแน่นอนครับ เช็คด้วย blue buff เหมือนเดิมอยากวิ่งเร็วอยากรู้ว่าข้างหน้ามีใครฮึบสกิลไปดูดิเอาเฮ้ยมีออร่าวิ่งเร็วว่ะมีออร่าวิ่งเร็วตรงเท้าอ่ะมีออร่าวิ่งเร็วตรงเท้าอ่ะแสดงว่ามีคนอยู่ในพุ่มครับหรือไม่ก็ถ้าใครลงทุนครับใช้ skill ulti แม่งเลยนะครับ เช็คพุ่มด้วย skill ulti ไปเลยแต่ว่าผมมองว่าไม่คุ้มนะคือมันไม่คุ้มอ่ะใช้ skill หนึ่งดีกว่าเนี่ยมันจะได้วิ่งเร็วเนี่ยแค่นี้เองนะครับคิกซี่ก็สามารถเอาไว้เช็คพุ่มได้ครับด้วย skill หนึ่งนะครับผมนะก็อันดับที่4ผมขอแนะนำเป็นคิกซี่ครับช่วงนี้คิกซี่ก็ god ด้วยนะครับผมนะก็แนะนำเลยครับผมนะคิกซี่ครับอันดับที่4ครับผมนะคิกซี่ มาในอีกตัวสุดท้ายนะครับผมนะตัวอย่างนาตาย่าครับตัวนี้นาตาย่า god มากนะครับกดทุกตาเจอนาตาย่าก็คิกซี่ก็กาลีนะครับแต่กาลีผมไม่บอกว่ามันเอาไปเช็คพุ่มไม่ได้นะครับคือนะครับอันนี้ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะว่าตัวที่สามารถเช็คพุ่มได้ผมจะให้มันเป็น skill ย่อยนะครับไม่ใช่แบบลง ulti เช็คพุ่มอย่างนี้ไม่ได้ครับผมแค่ขอแบบ skill 1 skill 2อ่ะแบบ skill 1 skill 2สามารถเช็คพุ่มได้ก็เพียงพอแล้วทุกคนจะสังเกตได้เลยตั้งแต่ตัวแรกเนี่ยตูเลนผมสาด skill 1นะครับแรดผมใช้ skill 2นะครับมาจ้าไอ้โทษทีมาจ้าผมก็ใช้ skill 1นะครับอะไรพวกเนี้ยผมจะใช้แบบพวก skill ย่อยนะครับผมจะไม่ใช้ skill ใหญ่นะครับเพราะว่า skill ใหญ่เนี่ยมันไม่คุ้มนะครับถ้าเช็คพุ่มด้วย skill ใหญ่มันไม่คุ้มนะครับก็เลยจะแนะนำเป็นตัวสุดท้ายครับคือตัวนาตาย่านะครับนาตาย่าเช็คได้ทั้ง skill 2และก็ skill 1ครับหมายความว่ายังไงเอ้ยหมายความว่ายังไงโทษทีครับผมนะหมายความว่ายังไงครับนาตาย่านะครับเมื่อ skill ไปเนี่ยไม่โดนอะไรเลยนะครับผมนะมันก็ cooldown ปกติเขาไม่มีอะไรแต่ถ้ามันโดนฮีโร่เมื่อไหร่นะครับผมนะ cooldown มันลดให้ทุกคนสังเกตตรง cooldown ครับจาก6วิ โอ้ลดไปเยอะนะลดไปเยอะนะก็คือเม็ดละ 0.6 ครับลดไปแล้วก็ฟื้นฟู mana ให้เราครับเราพยายาม poke ให้โดนครับเนี่ยไหม เราสังเกตที่เวลาครับถ้าสมมุติเราปาไปในพุ่ม เวลาไม่ลดก็แสดงว่าไม่มีใครอยู่ในพุ่มแต่ถ้าเราปาไปปั๊บมันมีคนอยู่ในพุ่มเวลามันจะลดครับประมาณนี้จริงๆนะครับแล้ว skill 2สามารถเช็คได้ไหม skill 2ก็สามารถเช็คได้ครับ skill 2ครับว่าเราปาไปในพุ่มครับ ไม่มีเสียงอะไรเลยไม่มีเสียงอะไรเลยแสดงว่าไม่มีใครอยู่ในพุ่มแต่ถ้าเราปา skill 2เนี่ยเราปา skill 2ไปแต่อยากรู้จังเลยมีใครอยู่ในพุ่มอ่ะปาไป ตุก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 ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมนะครับเดี๋ยวผมได้ให้ฟังเสียงอีกทีนึงครับเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเดี๋ยวผมจะเร่งเสียงในส่วนที่มันต้องดังขึ้นมานะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเร่งเสียงให้ฟังนะครับมาเดี๋ยวผมจะเร่งเสียงให้นะครับว่าจะเช็คพุ่มยังไงนะ ทุกคนได้ยินเสียงชัดไหมครับทุกคนได้ยินเสียงชัดเนาะนะครับแล้วถ้ามันไม่มีคนอยู่อะ เห็นไหมมันจะฟิวยาวครับถ้ามีคนอยู่มันก็ฟิวถูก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 นะครับประมาณนี้ครับกับ5 เมตรนะครับที่เอาไว้เล่นลงแรงเนี่ยสามารถเอาไว้เช็คพุ่มได้นะครับผมจะแนะนำเป็น5ตัวนี้ครับตัวอื่นสามารถใช้ได้นะครับสามารถใช้ได้ครับขอแค่มีพลังแฝงอันนี้ครับผมนะพลังแบบแฝงอย่างตัวอย่าง Holy Thunder ทุกตัวก็สามารถเช็คพุ่มได้เลยครับขอแค่ใช้ Holy Thunder แต่บางตัวไม่ได้ใช้ Holy Thunder สินะครับบางตัวก็ใช้เป็นตายเกิดบางตัวต้องใช้เป็น Devil Awakening นะครับบางตัวก็อาจจะใช้เป็น boost เงินหน่อยนะครับบางคนก็อาจจะใช้เป็นโล่นะครับน้อยตัวที่จะใช้ Holy Thunder นะครับผมก็เลยแนะนำเป็น5 เมตรนะครับพวกนี้นะครับที่สามารถเอาไว้เช็คพุ่มได้นะครับผมนะก็เป็นยังไงบ้างครับกับสำหรับคลิปแบบนี้นะครับผมนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปได้ผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรผมจะมาทำอะไรต่อฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามครับสำหรับแบบนี้ขอบคุณนะก็สวัสดีครับ bye ไว้เจอกันผม